สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คนรักพระสมเด็จ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้านะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันพี่ๆจำนวน สามสิบ รายการนะครับ รายการละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ สนใจปิดได้เลยนะครับ สามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้ครับ พระแต่ละองค์เนี่ยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บมาเลยนะครับนะ เป็นพระที่ อ่า เขาเรียกว่าเป็นพระตกทอดจากบรรพบุรุษมานะครับนะ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ มวลสารนี่มีเม็ดดำเม็ดแดงเต็มเลยนะครับ นี่ครับ พวกมวลสารซุ้มกอพวกนี้เต็มเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ พี่ๆครับ องค์แรกนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ บางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมฐานคู่นะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่อยปิดนะครับ พี่ๆครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมด้านหลังนี่มีรอย เขาเรียกว่ารอยปูไต่รอยนอนด้นนะครับนะ ขาบไขขึ้นเลยนะครับ คาบกุคาบไขนะครับ นะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้นะครับ เบอร์ที่สองนะครับ สวยๆบ้านๆเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ที่สามนะครับ เบอร์ที่สามเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ แบบนี้จะเป็นเนื้อหาของยุคต้นนะครับ นะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ แบบนี้ครับ สวยๆเก่าๆบ้านๆนะครับ สมเด็จที่ ตกทอดจากบรรพบุรุษกันมานะครับนะ เก่าๆบ้านๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่เม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับนะ เม็ดมวลสารเม็ด ซุ้มกอเม็ด ปูนเปลือกหอยพวกนี้นะครับ เก่าๆเลยนะครับ สมเด็จเก่านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เบอร์สามนะครับ ถัดมาเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่เป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ เอฟ ซี ครับ เบอร์สี่เป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ สวยๆเก่าๆบ้านๆนะครับ นี่ครับ บางขุนพรหมฐานแซมนะครับ เก่าๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับดูครับ นะครับ เนื้อครับ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ ฐานแซมเบอร์สี่นะครับ ถัดมาเบอร์ที่ห้านะครับ นี่ครับเบอร์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นะครับดูครับมวลสารเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ๆดูครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับเก่าๆเลยแหละ นะครับเก่าเลยครับ นะครับเบอร์ห้านะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเบอร์หกนะครับ เบอร์หกเลยเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ สวยๆเก่าๆคราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับคราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับ เบอร์หกนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาครับเบอร์ที่เจ็ดนะครับ เบอร์ที่เจ็ดเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเก่าตามกาลเวลาครับ อันนี้เป็น ในยุคต้นนะครับแบบนี้จะเป็นพระเก่ายุคต้นเลยนะครับ พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังยุคต้นนะครับ สวยๆเลยครับ ดูครับฐานแซมวัดระฆังยุคต้นนะครับ ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ เบอร์เจ็ดนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์แปดเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ นะองค์นี้สวยนะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยนะครับ เบอร์ที่แปดนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับ พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์ที่แปดนะครับ ถัดมาเบอร์ที่เก้านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับดูครับเก่าๆเลยครับ สวยๆเก่าๆนะครับแบบนี้ครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สามารถนำไปเลี่ยมทองได้เลยครับพี่ๆครับ เนี่ยครับดูครับเก่ามากเลยครับ ดูครับเบอร์เก้านะครับ ถัดมาเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับบางขุนพรหมนะครับ เก่ามากเลยนะครับสวยด้วยครับองค์นี้ นะครับองค์นี้สวยด้วยนะครับ นี่ครับพี่ๆครับองค์นี้สวยด้วยนะครับ นะครับสวยนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับสภาพแบบว่า เก่าถึงยุคนะครับ แบบนี้ครับ เก่าๆเม็ดมวลสารถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับพี่จะได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับ นี่ครับ นานๆผมจะมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับพระสมเด็จแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเพราะว่าผมมีน้อยนะครับนะมีน้อย นะครับ นะครับใครเห็นอยู่ก็ ถูกใจปิดได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับ ถัดมาเบอร์ที่สิบสองนะครับ เนี่ยครับเบอร์ที่สิบสองนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะครับฟองเต้าหู้ขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วที่ เกิดความชื้นใน เจดีย์นะครับ นะครับเกิดเป็นความชื้น มวลสารพวก เกสรดอกไม้พวกนี้นะครับเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยผุดระเบิดเลยนะครับ เบอร์สิบสองนะครับถัดมาเบอร์สิบสามนะครับ พี่ พี เอฟ ซี พิมพ์ฐานแซมนะครับนะพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ดูครับพระเก่ามากนะครับ เอฟ ซี หลายท่านเช่าเคยเช่าผมไปแล้วนะครับ โอ้โหรีวิวกลับมาเพียบเลยนะครับแบบว่า ทำไมพระเก่าจังนะครับ โอ้โหนะครับนี่ของจริงนะครับนะของจริงนะครับพระเก่านะครับ ดูครับ เก่ามากนะครับแต่ละท่านที่ได้ไปในครั้งก่อนนี่ โอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าถูกใจมากครับพระนี่ดูง่ายพระเก่าเลยนะครับ นะครับ เบอร์ที่สิบสามนะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับถัดมาเบอร์ที่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยนะครับบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้สวยเลยนะครับ ดูครับ ดูครับเก่าเลยครับ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้สวยเลยนะครับ เลี่ยมทองได้เลยนะวัดระฆังด้วยบางขุนพรหมด้วยนะ นะครับนี่สวยเลยครับองค์นี้สวยจัดเลยครับ นะองค์นี้สวยจัดเลยครับ ถัดมาเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับดูองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับสวยมากเลยนะครับ เนื้อจัดเลยนะครับตรงนี้ นะครับเนื้อจัดเลยนะครับ สวยมากครับพระเก่าถึงยุคนะครับรับประกันนะครับ เนื้อจัดนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ มวลสารเก่าเนื้อจัดจ้านนะครับ ดูครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ มวลสารเก่าเนื้อจัดเลยนะครับสวยมากเลยนะครับเบอร์สิบห้านะครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี บางขุนพรหมนะครับ เอฟ ซี ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อค่อนข้างที่จะดูง่ายเนื้อจัดเลยนะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ เจ ดี นะครับ โอ้สวยสบายตาเลยครับแบบนี้ นะครับ สิ้นปีแล้วใครที่ได้โบนัสออกเงินเดือน โบนัสออกก็ จัดไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เอฟ ซี ครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ เอฟ ซี สวยๆเลยนะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเก่าๆเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับนี่พระนี่เขาเรียกว่า เกิดการลานเล็กน้อยนะครับนะไม่มีการหักนะครับนะเห็นไหม พระเนื้อเขาจัดเนื้อเขาแกร่งนะครับอายุสองร้อยกว่าปีครับเห็นไหม นี่ครับเก่าๆเลยครับ ถัดมาเบอร์สิบแปดนะครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่เลยครับเห็นไหมครับนี่ พิมพ์ใหญ่เลยครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับสวยๆเก่าๆนะครับ นี่ครับดูครับ โอ้โหยังเก่าเลยครับ ดูครับยังเก่าเลยครับ นี่ครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เลยครับพี่ครับ ดูครับเก่ามากเลยครับ นะครับเบอร์สิบแปดนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อจัดเลยครับตรงนี้ นี่ครับตรงนี้เนื้อจัดนะครับ ดูครับโอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ๆเบอร์ที่สิบเก้านะครับ ดูครับเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเก่าๆเลยครับ เบอร์ที่ยี่สิบนะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหดูครับเก่ามากเลยครับเนื้อจัดนะครับ ดูครับโอ้โหเก่ามากครับพี่ๆครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับถัดมาเบอร์สิบอ่าเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับ โอ้โหพี่ๆครับ เก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะ หมดวันนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ นะครับนี่ ดูครับ เบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จเก่ามากครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเบอร์ยี่สิบสองนะครับ สวยๆเก่าๆเนื้อเก่าๆแบบนี้ครับหาไม่ได้แล้วครับ ดูครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะครับเก่ามากครับ เบอร์ที่ยี่สิบสองนะครับ ดูครับซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหอย่างเก่าเลยครับ เบอร์ที่ยี่สิบสามนะครับตรงนี้นะครับ ดูครับโอ้โหดูครับ เก่ามากครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ วัดระฆังนะครับยุคต้นนะครับ สร้างราวๆพศ ในรัชกาลที่สามนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับมวลสารจัดนะครับเนื้อจัดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบห้านะครับตรงนี้ก็สวยนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ สวยมากครับ ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ ดูครับเก่าๆเลยครับ เบอร์ยี่สิบห้านะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับนี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะครับ ดูความเก่านะครับ เห็นไหม นี่ครับ เก่าสุดๆนะครับนะบอกเลยว่าเก่าสุดๆนะครับ เนี่ยครับตั้งแต่แบบ ได้พระสมเด็จมาเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้เช่าบ้านเนี่ยของบ้านเนี่ยนะครับ เขามีหลายองค์นะครับแต่ผมก็เหมามาหมดเลยนะครับเพราะว่าผมถูกใจในความเก่าแล้วก็พระเนี่ยดูง่ายชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สมเด็จโตท่านสร้างแล้วก็ เนื้อหาชัดเจนที่สุดที่เคยได้มาเลยนะครับ เนี่ยครับความเก่าได้นะครับเนื้อได้พิมพ์ได้นะครับ ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่งั้นนะครับผมไม่กล้าเอามาแน่นอนครับพี่ครับ เนี่ยครับ ดูครับ พระได้พิมพ์ได้เนื้อได้ครับพี่ นะครับ ดูความเก่าดีครับได้นะครับมวลสารได้ นะครับ นะครับพิมพ์ได้นะครับพิมพ์ก็ได้ เนี่ยครับ ทุกอย่างถูกหมดเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับเนี่ยครับแบบนี้เขาเรียกพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เดียวกับลุงพุทธเลยนะครับพิมพ์เนี้ย นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ พระสมเด็จเล่นไม่ยากนะครับพี่ๆครับ เนื้อใช่พิมพ์ถูก นะครับความเก่าได้นะครับเนี่ยครับ มาถูกทางนะครับแบบนี้เขาเรียกว่ามาถูกทางนะครับ อ่านะครับพิมพ์ถูกเนื้อถูก ความเก่าถึงนะครับนี่แหละแบบนี้แหละเขาเรียกถูกทางแล้วพี่ๆนะครับ ดูครับเนี่ยเบอร์ยี่สิบแปดถัดมาเบอร์ยี่สิบเก้าครับ ดูครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเก้าครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยไหมครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ โอ้โห สวยๆเก่าๆเลยครับเนี่ย โอ้โหดูครับ เก่ามากครับ เบอร์ยี่สิบเก้านะครับถัดมารายการสุดท้ายครับเบอร์สามสิบนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบครับ ดูครับ โอ้ยเก่าจัดเลยครับ นี่ครับเบอร์สามสิบนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับ นะครับ เอฟ ซี ครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบเก้านะครับบูชาองค์ละ ห้าร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ ถ้าท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมลงไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ